KKB Hobby Diary สวัสดีครับ ทุกคนครับ จากตัวก่อนหน้านี้ high grade บาบาทอสลูปัสดันตาเลียน custom ที่ผมทำไปอะตอนเอามาแผ่ผมก็เอาชิ้นส่วนอะมาเรียงโดยใช้ไอเดียนะครับเรียงจากความสูงไปหาต่ำครับ ผมก็เลยเอาหัวเนี่ยไปอยู่ข้างล่าง ชาว TikTokian ก็แนะนำผมมาว่า น่าจะเรียงตามลำดับจากหัวมาตัวมาสะโพกมาขาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นเป็นไอเดียที่ถูกต้องและเป็นไอเดียที่ดีผมก็เลยเปลี่ยนมาเรียงเป็นอย่างนั้นตามที่ทุกคนแนะนำมานะครับพอมาถึงตัว Schwarzette ครับผมก็เลยเรียงจากหัวลงไปเท้าเลยครับแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนให้น้อยลงจะได้มีอะไรแผ่ได้เยอะขึ้น ปัญหาก็คือครับตอนเรียงแม่งงงมากเลยทดลองเรียงดูก่อนสักรอบหนึ่งครับแล้วพอเรียงเสร็จครับในหัวก็คุยกับผมว่าไม่ต้องเรียงใหม่แล้วไอ้หนูถ่ายวิดีโอตอนนี้เลย แล้วหยิบออกทีละชิ้นทีละชิ้นจนหมดแล้วก็เอาไปย้อนกลับในโปรแกรมไงไอ้ไฟล์โอ้ขอบคุณมากครับคุณไอเดียในหัว เอาครับมาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย แต่ก่อนจะไปต่อขอคุยกันนิดนึง ผมเองก็ไม่รู้จะพูดคุยหรืออธิบายอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่การจะปล่อยให้คลิปมันว่างๆ แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันเลย มันไม่ใช่สไตล์ที่ผมชอบ ผมชอบที่เจ้าของคลิปอะมาพูดคุยอธิบายตามคลิปไปด้วย แต่พอต้องมาพูดเองเนี่ยมันก็ลำบากมากอยู่เหมือนกันครับ แต่ผมก็หวังว่าการที่ผมได้พูดแล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ พวกนี้จะทำให้ผมอะพูดและสื่อสารกับทุกๆ คนได้ดีขึ้นนะครับ เอาใจช่วยผมด้วยครับ และถ้ามีอะไรแนะนำนะ คอมเมนต์มาได้เลยครับ โอเคครับ กลับมาที่ส่วนของขากัน ผมชอบดีไซน์เท้าที่ดูคล้ายกับเกือกม้า แล้วส้นเท้าก็แยกออกมาเป็น สอง ชิ้น รายละเอียดที่ทำเพิ่มก็คือการเดินลายเพิ่มตั้งแต่เข่าจนมาถึงเท้าเลย บางพ่นสีเงินที่หัวเข่าแล้วก็น่องด้วยเพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินในการมองชิ้นงาน แต่ที่ผมตัดสินใจพลาดก็คือไม่ได้เดินลายที่ต้นขาด้านหน้าครับ พอประกอบงานออกมาแล้วมันดูแหม่งๆ มันดูโล่งๆยังไงก็ไม่รู้ ยูนิตสะโพกครับเกราะด้านหน้ามีความเรียบง่าย เป็นงานดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกกระฉับกระเฉง ส่วนกระโปรงด้านหลังอ่ะได้อานิสงส์จากการที่ต้องเสียบ bit stave ได้ครับ จึงเป็นชิ้นส่วนประกบหน้าหลัง ให้ความรู้สึกคุ้มค่าเวลาประกอบ ความแข็งแรงของจุดขยับที่ส่งผ่านมาจากแรงเสียดทานอ่ะตอนที่ผมประกอบขาเข้ากับสะโพก น่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนยกย่องซีรีส์นี้ เพราะมันทำให้ผมรู้สึกสบายใจครับว่าจุดขยับอ่ะมันจะไม่เหลวแบบซีรีส์บาบาทอส พอประกอบขาเข้ากับสะโพกเสร็จก็ลองขยับจัดท่ายืนครับความรู้สึกมั่นคงของข้อต่อจุดต่างๆ เป็นความรู้สึกแปลกๆที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นเวลาประกอบกันดั้มเท่าไหร่ มันเป็น feeling หนึบๆแน่นๆครับ ไม่ใช่ความฝืนนะ เพราะว่าสามารถจับขยับดัดไปมาได้ง่ายดีครับ แล้วก็พอปล่อยมือออกจากตัวงานอ่ะ มันก็ไม่สั่นไม่แกว่งครับ ต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจอ่ะ ยูนิตแขน ดีไซน์ส่วนนี้ออกแบบงานประกอบมาเรียบง่ายมาก ส่วนหน้าแขนเป็นชิ้นสีดำสองชิ้นประกบกัน ถ้าไม่มีดีไซน์ลูกโม่ที่ดูแฟนซีมากกว่าไซไฟกลางแขนนะ ก็คงเป็นแขนหุ่นธรรมดาที่ดูไม่น่าสนใจอะไรครับ แถมยังดีไซน์ท่อนสี่เหลี่ยมลากยาวออกมาเป็นเหมือนลำกล้องปืนด้วย ดูเขินๆ แต่ต้องยอมรับว่าทำให้แขนดูมีอะไรมากขึ้นแหละ ส่วนเซ็นเซอร์สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีชมพูที่อยู่อีกฝั่งเป็นการออกแบบที่ผมชอบนะ มาที่ส่วนของหัวไหล่ครับ เป็นงานประกบหน้าหลังแล้วก็มีชิ้นใส ผมเดินลายเพิ่มรูปหกเหลี่ยมให้ล้อไปกับลายที่น่องครับ เอา part ตกแต่งมาแปะบังเส้นผ่ากลางของหัวไหล่ แต่ part ไหล่ยังไม่เสร็จนะครับ ผมต้องไปหา part ตกแต่งมาปิดรูระบายที่ปลายเกราะก่อน ตอนนี้ที่เล็งไว้น่าจะเป็นรูระบายสี่เหลี่ยมของยี่ห้อเวฟครับ ยูนิตลำตัว ดีไซน์ส่วนนี้เป็นการประกอบหน้าหลังซ้อนๆกันไปครับ ดีไซน์บนไหปลาร้าเป็นรูปทรงโค้งล้อไปกับวงกลมบนหัวครับ ด้วยความแข็งแรงของวัสดุครับทำให้สามารถย้ายจุดประกอบส่วนท้องกับหน้าอกจากการเสียบกลางตัวมาอยู่ที่หลังหน้าท้องได้เลยทำให้ก้มตัวได้เนียนมากขึ้น จุดหมุนที่หัวไหล่นั่นดีมากครับจนกังวลว่ามันจะออกไปทางบิดเล่นจนหักแทนหลวมคงเป็นเพราะความหนาของสีและเคลียร์ด้านที่ผมพ่นลงไป ส่วนคอแปลกดีเพราะว่าต้องประกอบเข้ากับฐานสี่เหลี่ยมก่อน แล้วก็สามารถแยกอิสระออกจากตัวได้ด้วยพอประกอบขาแขนเข้าด้วยกันความแข็งแรงโดยรวมก็ยังดีอยู่ครับไม่ห้อยไม่แกว่งเลย ตอนจัดท่า A pose ธรรมดาก็รู้สึกถึงความหนึบแน่นของข้อต่อได้ดีมากๆครับเพราะต้องออกแรงขยับชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อให้เคลื่อนที่ถึงก็มีเสียงในใจดังขึ้นว่า นี่น่าจะเป็น A pose ที่มั่นคงที่สุดเท่าที่เคยประกอบมา แต่ขอหักคะแนนเรื่องมือสำรองหน่อยเถอะลุงน่าจะมีมือกำหมัดและมือกางนิ้วแบบ dynamic มาให้อย่างละคู่อ่ะมันจะได้จบจบ ยูนิต backpack ครับดีไซน์เรียบๆแต่ไม่ง่ายมาก เพราะการเอารูปทรงครึ่งวงกลมหรือทรงกระบอกมาใส่ในหุ่นที่เป็น feel เท่ๆมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่นี่ทำได้ดี และมีการคว้านรูเพื่อให้ layer ของแต่ละ part โผล่ออกมาโชว์ได้มากขึ้น ส่วนไอพ่นทั้งสองอันก็เป็นรูปทรงเหลี่ยมๆขัดกับรูปทรงโค้งๆที่ backpack แล้วผมก็ชอบที่เขาออกแบบจุดติด bit stave เป็นทรงกระบอกหันขึ้นครับเพราะมันล้อกับทรงกระบอกหันข้างที่ backpack ครับ Bit Stave ยูนิตป้องกัน ส่วนนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนเด่นของกันพลาตัวนี้ครับ เพราะเป็นทั้งเอกลักษณ์ เป็นอาวุธขนาดใหญ่ที่มีลูกเล่น สอง โหมด และสามารถเอาไปติดตรง backpack กับกระโปรงหลังได้อีกหลายรูปแบบ ถ้าไม่มียูนิตป้องกันชิ้นนี้งานออกแบบโดยรวมจะดูมี dynamic น้อยลงมากๆ สิ่งที่ทำให้ยูนิตเนี้ยมีลูกเล่นเยอะ เพราะว่ามีรูเสียบหลายรูแล้วก็มีแกนเสียบที่พับเก็บได้และดูเนียนตา พอพับขึ้นมาก็กลายเป็นทั้งแกนเสียบแล้วก็เป็นด้ามจับของโหมดปืนได้ด้วย Bit Stave ยูนิตจู่โจมไอ้แผ่นๆสี่ชิ้นเนี่ย ตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันเกะกะนะ แต่หลังจากที่ได้ลองประกอบในตำแหน่งต่างๆ แล้วเอาไปโพสท่า มันก็ยังคงเกะกะอยู่ดีนั่นแหละ แต่ทำให้ได้รู้ว่ามันใช้งานกับ Dynamic Pose ได้ดีครับ เพราะด้วยความที่มันเป็นเส้นตรงๆ มันช่วยนำสายตาได้ดีมากๆ เลยเป็นชิ้นส่วนที่ชอบปนเกลียด ผมเสียดายนิดนึงตรงสติ๊กเกอร์วัสดุเจ๋งแล้วนะ ถ้าลุงตัดสินใจใช้สีเรืองแสงด้วยจะโหดมากๆ รวมถึง Permit Score ตามตัวด้วย คราวนี้ก็เอายูนิตป้องกันและจู่โจมมาประกอบรวมกันเป็นโฉมแรกครับ Guardian Marionette สำหรับผมนะ ไม่ว่าจะโฉมไหนอะ Bit Stave ก็เกะกะหมดนั่นแหละ แต่โฉมปีกข้างเดียวสไตล์เซฟิรอตจาก Final เจ็ดเนี่ยมันดูเท่ที่สุดแล้ว ส่วนโฉมอื่นๆเนี่ยผมว่าเหมาะกับการเอาไปโพสท่าเสริมบรรยากาศเฉยๆ สิ่งสำคัญในการเปลี่ยนโฉม Bit Stave ก็คือก้านเสียบขนาดต่างๆครับ เพราะว่าทุกก้านเสียบครับจะมีขนาดในการใช้งานโดยเฉพาะเลย ถ้าไม่ใช้แล้วก็เก็บให้ดีๆครับ ใส่ถุงซิปล็อกกับ part อื่นๆที่ยังไม่ได้ใช้ก็ได้ Beam Blade อาวุธระยะประชิด ส่วนลำแสงสามารถถอดเข้าออกได้ และมีลูกเล่นประกอบกับ Bit Stave ทั้ง หก ชิ้นกลายเป็น Guardian Siege ยูนิตหัวครับ ตอนที่แกะห่อออกมาแล้วเช็คแผงอะผมตกใจมากที่โมมันแยกระหว่างลูกตาและเบ้าตาออกจากกัน รู้แหละเพราะได้เห็นจากรีวิวใน YouTube ของหลาย ๆ เจ้าแล้ว แต่ตอนที่มันเห็นด้วยตาเนื้อตัวเองอะมันแบบเชดมันต้องอย่างนี้ดิลุง แล้วผมก็รู้สึกกับตัวเองว่ากันพลากำลังเข้าสู่ยุคใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว จากนี้ไปต้องมีอะไรสนุก ๆ อีกแน่นอน High Grade Gundam Schwarzette โดย KKB Hobby Diary